บ้านไหนที่น้องหมากินยายากนะครับ ให้ดูคลิปนี้ สาม วิธีป้อนยาน้องหมาแบบง่ายๆ วิธีที่ หนึ่ง คือให้น้องกินยาพร้อมอาหารไปเลย โดยเราจะใส่ยาเข้าไปในชามอาหารแบบนี้ แล้วให้น้องทานครับ ถ้าเกิดว่าน้องหมาทานง่ายเนี่ยน้องก็จะกินอาหารแล้วก็แบบกินยาแบบเพลินๆโดยที่ไม่รู้ตัวแบบนี้เราก็ไม่ต้องบังคับน้องหมาอีกแล้วครับ วิธีที่ สอง นั่นก็คือการซ่อนยาเอาไว้ในอาหารที่น้องหมาชอบมากๆ อย่างเช่นไส้กรอกลูกชิ้นไก่ต้ม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถห่อได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วให้เขากิน เขาก็จะรีบกินรีบเคี้ยวรีบกลืน ตอนนี้ในปัจจุบันมีไส้กรอกสำหรับน้องหมาและลูกชิ้นสำหรับน้องหมาแล้วนะครับ ถ้าน้องหมาตัวไหนชอบกินไส้กรอกหรือลูกชิ้นสามารถใช้ได้เลย วิธีที่ สาม คือการป้อนยาโดยตรง เราจะทำการง้างปากน้องหมาออกมาแบบนี้ แล้วก็วางยาไว้บนลิ้นน้องหมา ปิดปากน้องหมาครับ แล้วก็ลูบคอลงแบบนี้ครับลูบไปเรื่อยๆแล้วน้องหมาก็จะกลืนลงไปเองโดยอัตโนมัติ วิธีนี้จะเป็นวิธีบังคับน้องหมา ถ้าเกิดว่าเราป้อนยาแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย น้องหมาอาจจะรู้สึกเซนซิทีฟ รู้สึกหงุดหงิด หรือบางตัวรู้สึกไม่ไว้ใจมือคนแปลกหน้า หรือไม่ไว้ใจมือเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับ ถ้าน้องหมากินอาหารง่าย ให้ใช้วิธีที่หนึ่ง คือให้น้องหมากินพร้อมกับอาหารไปเลย หรือซ่อนยาไว้ในของที่เขาชอบก็ได้เช่นกันนะครับแล้วนี่ก็คือ สาม วิธีการป้อนยาน้องหมาแบบง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทริคการเลี้ยงน้องหมาการฝึกน้องหมาง่ายๆแบบนี้ให้กดติดตามเอาไว้นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าน้องหมากินยายากมีเยอะอยู่ทั่วประเทศ กดแชร์ไปครับ จะมีประโยชน์มากๆเลยครับ